อีแพร แกใช้กับใครวะ ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ อ๋อ กูรู้แล้ว ไอ้นิกกี้แน่เลย กูถามจริง มึงไม่กลัวมันหรอกเหรอวะ มึงก็รู้ว่ามันอะเจ้าชู้จะตาย
นิกกี้มันไม่เหมือนเมื่อก่อน มันเปลี่ยนไปแล้ว มันมีแค่กูคนเดียว มันรักกูเว้ย กูก็รักมัน กูเชื่อมัน ความรักอ่ะ ต้องเชื่อใจกัน
อีแพรนี่มึงคบกับไอ้นิกกี้เหรอวะ อ้าวแกจะไปไหนอ่ะ
มึงไม่เรียนเหรอวะแพร ดูมัน หูหนวกตาบอดไปแล้ว
อีแพรเอ้ยระวังเถอะน้ำตาจะเช็ดหัวเขา
เป็นของนิ้งนะแพรนะ
ไหนบอกว่าจะมาคุยกันเฉยๆไง
ก็ น่ารักขนาดนี้ใครจะอดใจไหวล่ะ
ไม่เอา ถุงยางก็ไม่มี เดี๋ยวพลาด
ไม่พลาดหรอกมีวิธีอยู่
อย่าเลย นะ
แสดงว่าไม่รักกันนะดิ
รักสิ ไม่รักจะมาคบด้วยทำไมล่ะ คราวที่แล้วก็เคยให้แล้วไง
รักกันก็ต้องมีอะไรกันดิ นะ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 
อืม ก็ได้ แค่ครั้งนี้ครั้งเดียวนะ
สัญญา
ดูมันเป็นไร
ถอนหายใจเข้าหายใจออกอยู่หั่นล่ะ คือคนสิตายนี่เนาะ
ยังพลาดแล้วอีก มึงเป็นไรวะแพร เห็นนั่งจ้องมือถือทั้งวัน ไม่ตอบ
แล้วนี่ ไอ้นิกกี้แฟนมึงไปไหนแล้ว กูไม่เห็นมันมากี่วันแล้ววะ หุ บ่แม่นสิเป็นเดือนแล้วบ่ บ่เห็นมันมาหามึงนี่
มึงอย่าพูดถึงมันได้ปะ อยู่ๆมันก็หายไป แม่ง
เฮ้ย จริงดิ อยู่ๆมันก็หายไปเฉยๆเนี่ยนะ ตั้งแต่เมื่อไหร่วะมึง
ก็ตั้งแต่วันนั้น วันที่กูไปกับมัน มันขับรถมาส่งกู กูเห็นมันเงียบๆ ไม่พูดอะไร กูเลยถามมันว่าเป็นอะไร มันก็ไม่ตอบ พอกูลงจากรถ มันก็ขับรถหนีไปเลย แล้วก็หายไปเลย แม่ง
นี่อย่าบอกนะ ว่ามึงกับมันได้กันแล้ว
อีมิน มึงยุ่งอะไรด้วยวะ
อ้าว ไม่ปฏิเสธ แปลว่า เกมใช่ไหม
จริงเหรอวะแพร แต่พวกกูสองคนน่ะ เห็นพวกมึงคุยกันไม่ถึงอาทิตย์เลยนะเว้ย
ก็ มันบอกว่ามันรักกู มันไม่เชื่อกูว่ากูรักมัน ถ้ากูไม่ให้มัน
โหย กูจะด่ามึงว่าอะไรดี กับอีแนนแฟนเก่าห้องสามไอ้นิกกี้มันก็พูดแบบนี้เลย
จริงเหรออีมิน
แล้วนี่ มึงได้ป้องกันปะ
อีแพรเอ้ย ทำไมมึงทำแบบนี้วะ ถ้าเกิดท้องขึ้นมาจริงๆ มึงจะทำยังไง กูก็เคยบอกมึงอยู่
แพร แพร ทำไมไม่มากินข้าวล่ะลูก
พ่อคะ หนูขอโทษ หนูสัญญาว่าหนูจะเล่าทุกอย่างให้พ่อฟัง แต่วันนี้หนูไม่ไหวจริงๆค่ะพ่อ
เอ้าอีแพร นี่มึงมารอกูเหรอเนี่ย
มิ้น มึง กูขอคุยด้วยหน่อยดิ
เอ้าอีนี่ก็คุยกันอยู่เสมออยู่ มีอีหยังเรื่องใหญ่บอก เฮ็ดหน้าคือคนท้องไปได้ อีแพร อย่าบอกนะว่ามึงท้องขึ้นมาอีหลี
ก็กูจะมาคุยกับมึงนี่ไง กูไม่รู้ว่ากูจะทำยังไงแล้ว
แพร ผู้ชายอะแม่งโคตรเลวมาก มึงคงพอจำได้ ช่วงที่เราอยู่ม.3 บักฮาแม่น พอมันหัวกูปอง มันบ่สนโลกหยังเลย มันมีแต่บอกให้กูไปเอาออกอย่างเดียว
แล้ว ตอนที่มึง ทำแท้งมันเป็นยังไงหรอ
วันนั้น ไอ้แมน มันขับมอไซค์ไปจอดหน้าคลินิก พอกูลงจากรถ มันบอกกูว่า เสร็จแล้วโทรบอก เดี๋ยวมันจะมารับ กูพูดว่า มึงไม่พากูไปหรอ มันบอกมันเป็นผู้ชาย ยังไงเขาก็ไม่ให้เข้าไปดูด้วยอยู่ดี มันบอกไม่ต้องเข้าไปหรอก เดี๋ยวใครจะเห็นเข้า บักห่า แม่งโคตรเลว
เออเออ เรื่องนั้นอะพวกกูรู้แล้ว ตอนเนี้ยเอาเรื่องอีแพรก่อน พอมึงเข้าไปในคลินิกเถื่อนนั่น แล้วไงต่อ
กูกลัวมากมึง
เจ็บมากไหม
ที่สุดเลยแพร มันเจ็บมาก ทรมานมาก
มิ้น
กูไม่รู้จะบรรยายยังไง เลือดออกเยอะมาก ในหัวของกู คิดแต่ว่ากูจะตายไหม จะตายไหม ทำไมมันเจ็บทรมานแบบนี้ กูเข้าใจเลยว่าเหมือนคนใกล้จะตาย มันเป็นแบบนี้นี่เอง
ไม่เป็นไรนะมิ้น มึงเล่าออกมาให้หมด เราจะได้หาทางออกให้แพรมัน
อีแพร ตลอดเวลา ตอนที่เขาเอาเด็กออกมา ในสมองของกู คิดแต่เรื่องความผิดที่กูทำลงไป กูฆ่าลูกตัวเอง กูบาป ชาตินี้กูคงเป็นคนดีกับเขาไม่ได้
โถมิ้น
แล้วกูก็มาคิดสงสารแม่กูมาก เห็นแม่ทำงานหนัก อยู่คนเดียว แต่กูดันมาทำแบบนี้ กูไม่คิดว่ากูจะโง่แบบนี้ ในชีวิตนี้ กูไม่เคยเจออะไรที่เจ็บแบบนี้มาก่อน ทั้งเจ็บกาย ทั้งเจ็บใจ กูโกรธมาก โกรธให้ตัวเอง ที่ปล่อยให้พลาดแบบนั้น มึงจะต้องผ่านมันไปให้ได้นะ ชีวิตไม่ได้มีแค่ทางเลือกเดียว กูเชื่อว่ามึงจะต้องเลือกทางที่ดี ใช้สติให้มากๆ มึงยังมีกูเป็นเพื่อน อีไมค์ก็ด้วย
พวกเราอ่ะสัญญากันแล้ว ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เราจะให้อภัยกัน มึงเข้าใจไหมอีแพร
แพรเราขอคุยด้วยหน่อยดิ แพรคงโกรธเรามากแหละ เรารู้ แต่ว่า
ต้องการอะไร
เรารู้ว่าเรามันเลว เราแค่อยากจะรับผิดชอบเรื่องที่เกิดขึ้นระหว่างเรา
รับผิดชอบเหรอ เรายังเรียนกันไม่จบเลย เธอจะมารับผิดชอบได้ยังไง เธอมันก็แค่ผู้ชายหน้าตัวเมีย ที่หลอกฟันผู้หญิงโง่ๆอย่างเราแล้วทิ้งไป เธอจะมารับผิดชอบอะไรได้วะ ขอโทษนะที่พูดแรงไป ก็นิกกี้หายไปเลยตั้งแต่วันนั้น
คือความจริงเราไม่ได้หายไปไหนเลย เราแค่สับสนนะ แต่ที่จริงเราแอบดูแกอยู่ตลอดเลยนะ มันเหมือนมีอะไรบางอย่างทำให้รู้ว่าจะมีปัญหาเกิดขึ้นตามมา แต่ตอนนี้เรารู้แล้วว่า ผู้ชายที่สำนึกผิดได้แล้วคิดได้อะ ควรจะต้องทำยังไง
แล้วนี่คิดว่าจะทำยังไง
ครูเดือนไงแพร เราจะไปหาครูเดือนกัน
เอาจริงๆก็ไม่ได้มีกฎห้ามนักเรียนที่ท้องมาเรียนรวมกับเพื่อนๆหรอก แต่ก็ไม่มีใครกล้าอุ้มท้องมาเรียนหนังสือหรอก คนที่ทำอย่างนั้นได้จริงๆต้องกล้ามากแค่ไหนที่จะมาเรียนหนังสือโดยที่ไม่อายเพื่อน แพรรู้ใช่ไหมว่ามันจะเป็นยังไง นักเรียนที่เขาไม่เอาเด็กออก บางคนก็ต้อง drop เรียนไว้ไปคลอดลูกแล้วค่อยกลับมาเรียนใหม่ ส่วนคนที่เขาตัดสินใจลาออกจากโรงเรียนไป เขาก็ไปเลี้ยงลูกเอง แล้วค่อยกลับมาเรียนกศน.เอา ไม่ว่ายังไงก็ตาม การเลี้ยงลูกไปด้วย การเรียนไปด้วย มันเป็นอะไรที่ลำบากมาก และก็ยากมาก ไม่มีอะไรง่ายเลย มีบางคู่ที่ต้องออกจากโรงเรียนทั้งสองคนเพื่อไปเลี้ยงลูก แล้วก็ไม่กลับมาเรียนอีกเลย นึกภาพออกไหม
เข้าใจครับครู
มีทางหนึ่งที่ครูอยากจะให้ลองไปพิจารณากันดู ถ้าเด็กที่พ่อแม่ไม่เข้าใจโดนไล่ออกจากบ้าน ก็สามารถไปขอรับความช่วยเหลือได้ที่บ้านพักฉุกเฉิน ไปขออยู่อาศัยที่บ้านพักฉุกเฉินจนกว่าจะคลอด หลังคลอดเสร็จ บ้านพักฉุกเฉินก็จะช่วยเราเลี้ยงดูลูก และหาคนมาอุปการะลูกต่อไป หรือว่าถ้าเราอยากจะเลี้ยงลูกเอง บ้านพักฉุกเฉินก็จะช่วยให้เราใช้ชีวิตได้อย่างปกติ นิกกี้
ครับ
ความกล้าหาญและความรับผิดชอบของเธอเป็นสิ่งที่ครูภูมิใจมากนะ อย่างน้อยเธอก็ไม่ทิ้งปัญหาไว้ข้างหลัง และไม่ปล่อยให้แฟนตกระกำลำบาก รับเคราะห์กรรมอยู่คนเดียวลำพัง
ผมจะไม่มีวันทำอย่างนั้นนะครับครู
เราทุกคนใครบ้างไม่เคยผิดพลาด แต่เด็กๆ คะ เราต้อง move on กันต่อไป ก้าวเดินต่อไปด้วยกำลังใจของตัวเราเอง มีสติ มีปัญญา และไม่ว่าที่สุดแล้ว เธอทั้งคู่จะตัดสินใจกันยังไง ครูจะเต็มใจช่วยเหลืออย่างเต็มที่และเต็มใจมากที่สุด